อะไรลูก หึ ไปดูอะไรไหนพาแม่ไปดูดิ เสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างบ้านเนี่ยฮะ หึหึเสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างบ้านคะ หึ หึเอา เอา
เอาเอาหยัง
หมาเน่าคันแล้ว
ฮะ
หมาเน่า นี่หมาเน่าคัน
เอิ้นอ้าวรองเท้าไปใส่หมด
ดู เจ้าอะไร
บักนาว
ไปแล้วเอาบักนาว ดูลูกมันล่มเลย โอ้ยหมาอ้อนมาอีกแล้ว มีแต่ตัวอ้อนเก่งๆไว้ช่วงเนี้ย โอ้ย โอ้ยมันอ้อนเก่ง โอ้ย เดี๋ยวเอามะนาวให้แม่ก่อน เป็นไร แห้งแล้ว เอามะนาวต้นไหนอะ เธอ มันมีน้ำไหมเนี่ย พี่บุ้งกี๋งงอะไรลูก อะไรแต๊ก แต๊กแต๊กมานี่หน่อย แต๊กแต๊กมานี่หน่อย อึช ตังตังทำไมไม่มากับเพื่อนวะ ตังตังทำไมไม่มากับเพื่อนวะ ยังไม่ไป จะเข้าบ้านเหรอตอง ป่ะ เอารองเท้าที่ใส่อยู่นั่นไง ป่ะมานี่มามานี่มานี่มานี่มาโอ๊ย มานี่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 มา มานี่มานี่โอ๊ย ตกใจหมดเลยดิน เมื่อเช้าพี่บุ้งกี๋รู้ว่าแม่ตื่นเหรอ รู้ว่าตื่นก็เลยเข้าบ้านเหรอลูก เฟิร์นเข้าห้องน้ำอยู่เฟิร์นปวดฉี่ออกมาจากห้องไอ้บุ้งกี๋ไปเฝ้าหน้าห้องน้ำร้องอีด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  น้องอีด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 ดูพี่บุกี้ดิ แม่เกาตูดพี่บุกี้ อะไรตองหือ อะไรตอง หมาแบบเน่าตัวนี้เน่ามาก เหม็นมากตอง <laughs> เฮ้ยพี่บุกี้ต้องมาหาอะไรอ่ะ ไม่ต้องหาอะไรโอ้ย เธอ เธอจะมุดเข้ามาในแขนเราแบบนี้ไม่ได้นะเธอ แต่วันนี้ออกไปเล่นข้างนอกยัง ออกไปเล่นข้างนอกยัง หรือว่าวันนี้พ่อพาอยู่ข้างบ้านเหรอ พ่อจัดอะไรข้างบ้าน ว้าย เฮ้ยตองอย่าทำอย่างนี้ ดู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  เงียบเงียบเงียบให้แตก <laughs> เงียบให้แตกเหรอลูก ใครใครเอาดินมากองไว้ตรงนี้ฮะ ใครเอาดินมากองไว้ตรงนี้ พี่บุ้งกี๋ทำอะไรหรือลงเห็ดเหรอ ฮะ อืม แต่แต่เหรอ อิช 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 อืมป่านี่มันน่าจุ๊บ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 จริงๆ ตอง ตอง ตองสิ ตองสิ พ่อทำอะไรอ่ะ พี่บุ้งกี๋กินอีกแล้ว กินดินอีกแล้วเหรอกินอะไรอ่ะ หืม <laughs> ดูพี่บุ้งกี๋กินดินมาแต่ แต๊กแต๊กกินกับพี่บุ้งกี๋ไหมพี่บุ้งกี๋กินแซบกินนัวไปแล้ว พี่บุ้งกี๋ไปก็ช่างเล่นกับแต๊กก่อน <laughs> ไปแล้วพี่บุ้งกี๋ ไปเลยพี่บุ้งกี๋เดินตามแอดไปเลย มาแต๊กมาดูนี่มา ไป ไป เลือกแล้ว แต่ไปดูดิ
แกล้ง แกล้งเดินเดินเดินเงียบเงียบมันหลับเลย เตะหลังมันโอ้วีด
วีดไอ้แจ๊กอะนอนไม่รู้เรื่องหรอก
ตกใจ วิ่ง
วิ่งจู๊ดเลยแหละมันอะตกใจ อย่าแกล้งตอนแตกนอนแตกตกใจจริงๆ
มันแบบ
ใช่ไหมแตก
จะตื่นตัวแล้วไม่ มันจะได้ยินสะดุ้งตอนไอ้ตองมันแบบมันไปดีใจ แต่ก็ไม่รู้เรื่อง ใกล้ตัวมันวิ่งมา
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอลูก เอ้า พี่ดมตูดหนูทำไมเนี่ย จิบมะนาวก่อน โอ้ยแตก โอ้ย เธอจะเข้ามาในตัวฉันไม่ได้นะ พี่บุ้งกี๋ ดมหาอะไรลูก ดมหาอะไรลูก อย่าไปดมอย่าไปกินนะ กินอะไรเอ่ย ไปแล้วไป ไป
เนี่ยที่มีลูกทำไม อืม
อะไร
อืม
มะนาว
ข้างล่างลูกใหญ่
ข้างล่าง
ต้นท้าย
ต้นหลังสุดเหรอ อุ้ยเฟิร์นเห็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันยังกินได้อยู่ไหมทำไมมันลูกใหญ่จัง
ลืมลงหวานต่อแล้วเลยไม่ได้เก็บ
อ้าว
แต่ไอ้เขาเรียกอะไรตรงนี้ในบ้านมีหลายอัน ก็เจอ
เนี่ยเก็บไม่ได้เหรอ ทำไมมันดูเหมือนสมบูรณ์ล่ะ
เดินเจาะแต่ไม่รู้ว่ามัน มันมีผลอะไรหรือเปล่าเห็นยางมันออกอยู่ วันก่อนสองสามจุด
เหรอ
ยังเก็บไปก็ได้ไป
ต้นนี้ก็ลูกใหญ่อยู่ พี่บุ้งกี๋บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บ